สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ช่องสรรหามีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เอามาเล่าวันนี้เป็นเรื่องของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์กับคุณผู้ฟัง แต่ว่าจะเอาเรื่องของสมเด็จพระศรีสวรินทิราพระบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า หรือสมเด็จย่าของรัชกาลที่ 9 กับรัชกาลที่ 8 นะคะ มาเล่าให้ฟัง โดยเรื่องนี้เป็นบทความของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะคะ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าท่านทรงผ่านพระชะตาชีวิตที่ทรงพบกับความพลัดพรากสูญเสียแล้วก็ทรงขึ้นแล้วก็ทรงตกแต่ก็สามารถดำรงพระองค์ได้ด้วยความไม่ประมาท การที่วงคตของพระราชโอรสคือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามมกุฎราชกุมารพระองค์แรกของไทยทำให้มีการสถาปนาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามมกุฎราชกุมารพระราชโอรสในสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี เลยทำให้พระฐานะของสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระอัครราชเทวีได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อคราวพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปโดยทรงเป็นสมเด็จผู้สำเร็จราชการแทนค่ะ แม้ว่าจะไม่มีการลดพระฐานะของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าลงแต่ประการใด แต่ก็ไม่ได้ทรงเป็นพระภรรยาเจ้าลำดับที่หนึ่งเช่นดังเดิม ข้อนี้สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเคยมีพระราชดำรัสว่า ฉันน่ะไม่เคยขี้เหนียวหรอกแต่เห็นเสียแล้วเมื่อเวลาฉันมีบุญนะล้วนแต่มาห้อมล้อมฉันทั้งนั้นแหละเวลามีงานมีการอะไรฉันก็ช่วยเต็มที่ไม่ขัดแต่พอฉันตกก็หันหนีหมดไปเข้าตามผู้มีบุญต่อไปฉะนั้นฉันจึงตัดสินใจไม่ทำบุญกับคนรู้จักแต่จะทำการกุศลทั่วไปโดยไม่เลือก สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงมีพระนิสัยประหยัดมัธยัสถ์ เช่นการจัดผักถวายให้เสวยกับน้ำพริกก็ไม่ต้องแกะสลักและถวายเพียงเล็กน้อยเท่าที่จะทรงเสวยเท่านั้นเพื่อไม่ให้เสียของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงโปรดการทรงงานโปรดการทอผ้าทรงตั้งโรงงานทอผ้ามีกี่ทอผ้าที่ทรงจ้างช่างต่างชาติเช่นญี่ปุ่นให้มาสอนการทอผ้าและทรงทอผ้าอย่างเป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมที่พระตำหนักสวนหงส์พระราชวังดุสิต ทำรายได้เป็นอย่างดีให้กับพระองค์ท่านและเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมทอผ้าด้วยกี่และก็ช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไม่ให้สูญหายไปอีกด้วยค่ะคุณผู้ฟัง การที่สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงสะสมทรัพย์ได้มากเพราะทรงโปรดการทรงงานทรงมีหัวทางด้านการค้าขายและทรงประหยัดมัธยัสถ์ ทำให้แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงตรัสว่าแม่กลางร่ำรวย ความประหยัดมัธยัสถ์ของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้ายังเห็นได้จากที่ เมื่อถึงคราวจำเป็นฉุกเฉิน การที่ทรงสะสมซองเงินปีไว้หลายปี ที่ได้รับพระราชทานมาโดยไม่ทรงใช้เลยตลอดมา เมื่อคราวพระราชนัดดาหม่อมเจ้าในราชสกุลรังสิตมีเหตุต้องลี้ภัยการเมืองไปต่างประเทศ เพราะพระราชโอรสบุญธรรมถูกถอดพระอิสริยยศลงมาเป็นนักโทษชายรังสิต สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าก็ทรงแกะซองเงินปีที่ไม่เคยทรงใช้เก็บสะสมไว้ พระราชทานให้หม่อมเจ้าพระราชนัดดาในราชสกุลรังสิต ได้ใช้ไปในการเดินทางไปยังต่างประเทศค่ะคุณผู้ฟัง ความประหยัดมัธยัสถ์ของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้านั้น ทรงสั่งสอนอบรมถ่ายทอดให้เจ้านายเล็กๆ พระราชนัดดาผู้เป็นยุวกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ ดังที่เล่ากันว่า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8 และรัชกาลที่9 เสด็จกลับมาประเทศไทย ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงรู้จักกับธนบัตรไทย เมื่อทอดพระเนตรเห็นในพระหัตถ์ของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าก็ทูลถาม สมเด็จก็ทูลตอบ เป็นต้นว่า นี่ใบละบาทไม่เคยเห็นหรือ เอ้าเอาไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ทรงได้ธนบัตรอยู่เป็นนิจ ตั้งแต่ราคาฉบับละ1บาท 5บาท 10บาท 20บาท คราวหนึ่งทอดพระเนตรเห็นธนบัตรราคาฉบับละ100บาท ก็ทูลถามอีก สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าตรัสว่า นี่ใบละ100บาท มากไป อย่าเอาเลย แม้ว่าพระพันวษาอัยยิกาเจ้าจะทรงมีพระฐานะสูงส่ง อันเป็นอุปสรรคต่อการลงทุนต่างๆ แต่ก็ทรงโปรดการซื้อที่ดินแปลงงามเพื่อสะสมเก็งราคาที่ดินแล้วก็เก็บค่าเช่า ทรงซื้อตึกแถวซื้อที่ดินผืนงาม เช่นในย่านสำเพ็งไว้เป็นจำนวนมาก โดยทรงใช้ภรรยาขุนนางที่รับใช้ใกล้ชิดเป็นนอมินีหรือเป็นผู้คอยเสาะแสวงหาที่ดินผืนงามมาให้ทรงพิจารณาซื้อสะสม พระนิสัยในการที่ทรงชอบการลงทุนที่ดินนี้ แม้ภายหลังสิ้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ก็ได้เสด็จออกมาประทับที่วังสระปทุม ได้เสด็จประพาสไปตามคลองแสนแสบ ก็ได้ทรงซื้อที่ดินที่เหมาะกับการทำนาปลูกข้าวตามริมคลองแสนแสบไว้อีกเป็นจำนวนมาก ที่ดินเหล่านี้ต่อมาได้กลายเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ ยกตัวอย่างเช่นที่ดินหมู่บ้านสัมมากร ถนนรามคำแหง หมู่บ้านขนาดใหญ่ราว 5,000 หลัง ก็เป็นที่ดินของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้ามาก่อน ต่อมาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงนำออกมาจัดสรรให้คนที่มีสัมมาชีพมีฐานะปานกลาง ได้ผ่อนชำระแล้วก็มีบ้านเป็นของตนเอง การที่สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าทรงมีที่ดินเป็นจำนวนมาก แม้ที่ดินบริเวณวังสระปทุมเอง สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าก็ทรงโปรดที่จะปลูกผักสวนครัว ผลไม้ยืนต้นไว้เป็นจำนวนมาก สำหรับไว้ตัดถวายเจ้านาย ปรุงอาหาร หรือหากเหลือมากก็จำหน่ายเป็นรายได้พิเศษ นอกจากนี้สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าทรงปราดเปรื่องรอบคอบในเชิงกฎหมาย การลงทุนค้าขายใดๆก็ทรงทำสัญญาเป็นหนังสือต่างๆไว้เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน อย่างเช่น การซื้อหรือรับจำนองที่ดิน ก็ต้องมีหลักฐานโฉนดรัดกุมทุกครั้งไป หรือต้องมีหนังสือจำนองเป็นต้น ด้วยเหตุที่ทรงระมัดระวังป้องกันความเสียหาย และแม้แต่การโกงพระราชทรัพย์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทำให้การลงทุนของพระองค์ท่านได้ผลตอบแทนงดงามเสมอและไม่ถูกโกงแม้แต่น้อย หากย้อนไปดูผู้ที่ช่วยสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าในการลงทุนและก็ค้าขายนั้น รองศาสตราจารย์ดร.คุณหญิงวินิตา ดิถียนต์ ได้เขียนไว้ในบทความต้นฐานแห่งทรัพย์สินส่วนพระองค์ของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า ว่าตัวแทนท่านแรกก็คือท่านผู้หญิงเอี่ยม ภรรยาเอกของเจ้าพระยาอภัยราชา หรือหม่อมราชวงศ์ลบสุทัศน์ เมื่อครั้งยังเป็นพระยาอินทราธิบดี ปลัดทูลฉลองกระทรวงนครบาลในสมัยรัชกาลที่5 ท่านผู้หญิงเอี่ยมเป็นคนซื่อตรงจงรักภักดี เมื่อได้เงินที่มาขอรับพระราชทานไปทำผลประโยชน์ก็ส่งคืนทั้งต้นและดอก ไม่เคยขาดหายเลยสักครั้งเดียว จึงเป็นที่ไว้วางพระทัยให้ดำเนินงานต่อไป เพื่อเพิ่มพระราชทรัพย์ขึ้นโดยตลอด ในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ดินมีราคาถูก แต่คนส่วนใหญ่ในเมืองหลวงไม่นิยมซื้อที่ดินมากเกินกว่าที่อยู่อาศัยของตน เพราะที่ดินในเมืองถ้าไม่ใช่ที่สวนหรือนาแล้วก็นึกไม่ออกว่าจะซื้อมาทำประโยชน์อย่างใดได้ แต่สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ด้านอสังหาริมทรัพย์ จึงทรงเล็งเห็นว่าที่ดินแห่งใดอยู่ในทำเลดี เช่นทำเลค้าขาย ก็โปรดให้ท่านผู้หญิงเอี่ยมเป็นธุระจัดการซื้อถวาย หรือรับจำนองจากเจ้าของที่ดิน ผู้ที่ช่วยในเรื่องของการลงทุนหรือการค้าขาย คนต่อมาก็คือคุณแพร ภรรยาพระยาสารสินสวามิภักดิ์หรือเทียนที่สารสิน เริ่มต้นด้วยการเข้ามาเป็นตัวกลางติดต่อซื้อขายที่ดินย่านสำเพ็งถวายสมเด็จพระพันวษา ทำธุรกิจได้มากกว่าท่านผู้หญิงเอี่ยมที่เคยทำมาก่อน ที่มาของเรื่องก็คือหลังจากเกิดเพลิงไหม้สำเพ็งเมื่อปีพ.ศ.
2434 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้สร้างถนนทรงวาดเป็นถนนเลียบแม่น้ำจากท่าราชวงศ์ไปถึงวัดปทุมคงคา เมื่อสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าทรงได้ข่าว ก็เสด็จไปทอดพระเนตรพื้นที่ที่ถูกเพลิงไหม้ ทรงต้องพระทัยที่ดินแปลงหนึ่งที่สำเพ็ง เมื่อทรงทราบว่าต่อมาเป็นของพระยาสารสินสวามิภักดิ์ จึงมีรับสั่งให้ท่านผู้หญิงเอี่ยมเป็นผู้ไปติดต่อขอซื้อที่ดิน พระยาสารสินแจ้งแก่ท่านผู้หญิงเอี่ยมว่าเป็นที่ดินที่รับจำนองมาในราคา 2,000 บาท แต่ยินดีถวายแล้วแต่จะประทานราคา สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าพอพระทัยจึงประทานค่าที่ดินให้เป็นเงินมากกว่าถึง10 เท่าคือ 20,000 บาท พร้อมกับรับสั่งผ่านท่านผู้หญิงเอี่ยมว่า ขอบใจหมอมาก แต่วันนี้ต่อไปถ้ามีธุระเรื่องเงินก็ให้แม่แพรเข้ามาเถอะ เงินของฉันก็เหมือนเงินของหมอเหมือนกัน แบ่งกันกินกำไร คุณแพรจึงเริ่มเข้านอกออกในพระตำหนัก ในเมื่อสามีเป็นคนไทยเชื้อสายจีน จึงรู้จักมักคุ้นกับชาวจีนจำนวนมาก คุณแพรจึงเห็นเป็นโอกาสที่จะเป็นนายหน้ารับพระราชทานเงินส่วนพระองค์ ไปให้พ่อค้าและบรรดาเฒ่าแก่โรงสีหลายสิบโรง บริเวณคลองรังสิตกู้ยืม เป็นเงินหมุนเวียนในธุรกิจ ทำให้มีรายได้ทั้งดอกเบี้ยและก็เงินต้นที่ลูกหนี้ผ่อนชำระ กลับมาถวายสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าเป็นจำนวนมาก เพิ่มพูนพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้มากขึ้นอีกหลายเท่าตัว คนต่อมาที่ช่วยสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ซึ่งเป็นการช่วยดูแลธุรกิจการเกษตร โดยเฉพาะการหาเครื่องสีข้าวที่ทันสมัยมาใช้ในโรงสีข้าว ก็คือเจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์หรือหม่อมราชวงศ์เย็นอิสระเสนา ทำให้สีข้าวได้คุณภาพดีมีจำนวนมากแล้วก็มีกำไรดี สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าทรงเป็นเจ้าของโรงสีหลายแห่ง เพราะทรงมีที่นาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในจังหวัดปทุมธานี เรื่องที่เล่ามาเป็นเรื่องของการหารายได้ของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้านะคะ ซึ่งสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า เป็นสมเด็จย่าของรัชกาลที่8 แล้วก็รัชกาลที่9 ทรัพย์สินของท่านจึงตกทอดมาถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ค่ะคุณผู้ฟัง นี่ก็เป็นข้อมูลที่หยิบยกมาจากบทความของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะคะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ